อยู่ทำไมว่างว่าง พญาช้างมาช่วยเอาไหม ถ้าอยากร่ำรวยคุณเอ๋ยมาอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร หายใจทิ้งไป เปล่าๆอยากรวยก่อนเขา ให้มาไวๆ อยากร่ำรวยทั่วนา เลือกพญาช้างทองมาใช้
สวัสดีค่ะ ชื่อนามสกุล
เพชรเที่ยงธรรมครับ
อยู่บ้านเลขที่อะไรคะ
นามสกุล เจ็ดสามหนึ่ง
ตำบล
บัวพัฒนา
อำเภอ
อำเภอหนองไผ่
จังหวัดเพชรบูรณ์อืมเอาพญาช้างทองมาใช้ในถั่ว
เพชรบูรณ์
แล้วเป็นยังไง
ก็
ถั่ว
ถั่วก็ต้นเขียวใหญ่ดี
ใบใหญ่เนาะใบถั่วนี่ใบใหญ่มากเลยเนี่ย
ครับ ใบใหญ่
ใหญ่ยังกับใบพลูเลยอะ่ะ
ครับใบใหญ่
เนี่ย ใบถั่วนี่ใบใหญ่มาก ขอเด็ดหน่อย
ครับ
<laughs> ใบใหญ่กว่าฝ่ามือ แล้วเป็นยังไง ตอนนี้มัน ฉีดตั้งแต่ตอนเล็กนี่เร่งต้นใช่ไหมคะ
ครับ
ใช้ใช้สูตรนู้น
ใช้สูตรหนึ่งครับ
ใช้ไปกี่เที่ยวเนี่ย
อันนี้รู้สึกว่าจะส่งเที่ยวอ่ะ
สองเที่ยวเร่งต้นแล้วต้นสูงขนาดนี้เห็นถั่วฝั่งนู้นเลี่ยดินเลย
ครับ
แล้วแล้วเวลาออกรวงใช้สูตรสอง
ครับ
เป็นยังไง กี่เที่ยวเนี่ย
อันนี้ผมใช้เที่ยวเดียวครับ
เที่ยวเดียว แล้วเดียวได้เที่ยวเดียวอย่างนี้พอใจไหมเนี่ย
ผมว่า พอใจครับ
นี่ยังคิดไหมว่าถ้าฉีดสักสองเที่ยวนี่ถั่วนี่
ถั่วนี้จะ
หนาแน่นมากเลยนะเนี่ย
ครับมันจะแน่นกว่านี้
นี่พันธุ์อะไรนะคะ
กำแพงแสนสอง
กำแพงแสนสองแต่ฝักอวบใหญ่เนาะ
ครับ
ฝักใหญ่เนี่ย ฝักใหญ่เขาเรียกเป็นชั้นๆพั่วๆเนี่ย อืม อ่าของคุณยังโชติพรมนะอยู่นาเฉลียงนะอยู่หัวโตกอ่ะสิบสามไร่ ถั่วนะคะ ถั่วเขียวผิวมันได้ห้าสิบสองกระสอบลูกเม็ดนะ นี่ของ คุณเพชรนี่น่าจะได้กี่ลูกเม็ดเนี่ยเดาเดาเอาเนี่ย
ประมาณ ลูกลูกกว่าแล้วมั้ง
ฮะ
หรือสองลูกนี่
สองลูกน่าได้เหมือนกันนะเนี่ย
ครับครับสภาพในสองลูก
มันดกหนาแน่นมากเลยเนี่ยปกติ
ครับ คงจะได้
ปกติคนอื่นทำมันดกแบบนี้ไหม
ก็ที่เห็นก็
ไม่ <laughs> เห็นมาทางนั้น
เนี่ยเนี่ยก็ให้แปลงที่ติดกันนี่แหละเนี่ยเขาฉีดบ่อยกว่าผม
เออ เออ
อย่างฮิเก้เห็นเนี่ยฝักถั่วเพียงผิดกันเลย
ใช่นั่นฉีดอย่างอื่นบ่อยกว่านี่ฉีดเที่ยวเดียว
ที่ติดกันนะ ครับ ครับ
อืมสูงเพียงเอวนี่ปกติถั่วมันจะเลี่ยดินนะของคนอื่นที่เขาไม่ใช้พญาช้างทองอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ถั่วนี่สูงเพียงเอวเลยเนาะ อืมเนี่ยงามไปหมดเลยเห็นเห็นแล้วน่าเก็บถั่วจังเลย <laughs> อ่ะขอบคุณมาก
ครับ
แล้วอยากบอกให้เกษตรกรใช้ไหม
<laughs>
ฮะอยากแนะนำให้คนอื่นใช้บ่ละเนี่ย
ก็อยากแนะนำครับ
เหรอ
ถ้าเขาแบบถ้าเขามาเห็นแล้วก็ เขาคงจะเชื่ออยู่ <laughs> แต่แต่ข้างๆกันตรงนู้นอ่ะตรงนู้นเขาจะบอกเอ้ยตายายังซิดเนี่ย
เออ เออ
พอแนะนำเขาเราก็คนละ
ดูมันไม่ถูก